สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม เวสต์บรอมวิชกับคาร์ดิฟ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป เวสต์บรอมวิชกับคาร์ดิฟ ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสาม สนนราคาให้เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชต่อครึ่งครบลูก เวสต์บรอมวิชและคาร์ดิฟ สถานการณ์ในตารางลีกจะเป็นอย่างไรนะ รายละเอียดแบบไหนยังไง ไปดูพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมนะ ไปดูที่ตารางลีกกันก่อนเลย ตารางลีกนะตอนนี้ เวสต์บรอมวิชอยู่อันดับที่ห้า มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน ก็ถือว่าเป็นทีมในกลุ่มพื้นที่เพลย์ออฟ และนี่คือเป้าหมายที่เวสต์บรอมวิชต้องการซะเหลือเกิน ส่วนไอ้เรื่องจะไปแย่งอันดับเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ เรื่องแชมป์ลงแชมป์ลีกลืมไปได้เลย ไม่มีทาง คะแนนมันไกลกันเกินไป แค่รักษาอันดับที่ห้านี้ไว้ให้มั่นนะ เป็นทีมกลุ่มนำในกลุ่มที่สองของตารางเนี่ย แค่นี้ก็ได้ลุ้นตอนสิ้นฤดูกาลแล้ว แล้วก็ไม่แน่เลยนะ หลายหลายครั้งทีมที่ <coughs> อันดับไม่ได้ดีนะ แต่พอได้เพลย์ออฟดันเลื่อนชั้น เห็นเห็นอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ เวสต์บรอมวิชนี่คือเป้าหมายหลักของทีมเวสต์บรอมวิชเลย ส่วนคาร์ดิฟอยู่อันดับที่สิบสี่ มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ถามว่าคาร์ดิฟยังลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟได้ไหม ได้ ด้วยเกมที่เหลืออยู่มันลุ้นได้ และถ้าพวกเขาโชว์ฟอร์มดี เก็บชัยชนะติดๆทั้งสองเกม ก็ทำไปเล่นไปนะ เพราะว่าถ้าทำได้อย่างนั้น ก็จะมีถึง สี่สิบหก นะ กระโดดขึ้นไปเกือบๆจะได้พื้นที่เพลย์ออฟเลย เพราะนั้นคาร์ดิฟก็ยังมีลุ้นอยู่แม้ ด้วยตัวอันดับจะดูห่างกัน แต่แรงจูงใจในการเล่นหรือว่าไอ้พื้นที่เพลย์ออฟเนี่ย มันล่อตาล่อใจหลายทีมเหลือเกิน มันสามารถจะสลับปรับเปลี่ยนกันขึ้นลงได้ตลอดเวลา ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สนุกนะ ในตอนจบอย่างน้อยเนี่ย ทุกทีมก็คาดหวังอ่ะ เอ่อ เข้าไปมีส่วนร่วม ชับพัดชับผูอาจจะได้เลื่อนชั้น ขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีก ซึ่งหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่ต่างจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างสิ้นเชิงนะ นี่คือในตารางลีก อันดับห้าเจออันดับที่สิบสี่ ด้านผลงานเวสต์บรอมวิชห้าเกมหลังสุด ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สอง ก็ถือว่ากลางๆ จะว่าดีก็ไม่ดี จะว่าแย่ก็ไม่แย่ นะ ก็พอตัวอยู่ เกมในบ้านนี่น่าจะเป็นจุดแข็งของทีมเวสต์บรอมวิชนะ เพราะว่าเกมที่แพ้นั่นก็เป็นการแพ้วูฟทีมจากพรีเมียร์ลีก ศึก บอลถ้วยเอฟเอคัพ ก็คงเหนื่อยเกินไป แต่ที่เหลือเนี่ยก็ชนะเบอร์มิงแฮมชนะแบล็คเบิร์นได้อยู่นะ ก็เกมในบ้านอาจจะทำให้พวกเขาดูมีภาษีมากขึ้นนะสำหรับเวสต์บรอมวิช การลงทุนเนี่ยก็ถือว่าเจ้านะ กำไรสามเกมแต่ว่ามันได้ครึ่งหนึ่งสองเกม ในขณะนี้เสียก็เสียสองเกม ก็ห่างลบก็เลยก็คือบวกบวกเท่ากับเหมือนเหมือนกับบวกสองเกมลบสองเกมนั่นแหละ นะก็จับชนกันไปนะไม่ได้ไม่เสีย ในขณะที่คานี้ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ กำลังรูดเลยนะสำหรับคานี้กำลังรูดเลย กำลังแผ่วเลย งานลงทุนก็กำไรเกมเดียวขาดทุนไปสี่เกม เข้าเนื้อเต็มเต็ม เจ็บเต็มเต็มสำหรับคาร์ดิฟ การเจอกันของทั้งสองทีมเวสต์บรอมวิชชนะสองครั้ง เสมอกันไปสามครั้ง เพราะนั้นโดยรวมแล้วดูเหมือนว่าไอ้สถิตินี้อาจจะฟ้องว่าวันเนี้ย ถ้าเวสต์บรอมวิชชนะไม่ได้ก็คงเสมอแหละมันจบสองเหลี่ยมนี้แหละสองหน้านี้แหละ คงไม่ใช่คาร์ดิฟบุกมาชนะหรอก แต่มันจะออกชนะหรือเสมอเนี่ยหวาดเสียวเพราะราคาต่อมาแบบ เจ็บเนื้อเจ็บตัวแน่นอนถ้าไม่ชนะ เพราะนั้นนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับเวสต์บรอมวิชกับคาร์ดิฟตั้งแต่ตารางลีก แรงจูงใจในการเล่นผลงานห้าเกมหลังสุดการลงทุนการเจอกัน นะก็เหมือนเดิมครับควรรู้ไว้ประกอบการตัดสินใจ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู ก็ยังคงเลือก อยู่กับเจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชโดดเด่นชัดเจน ห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วนเลยในช่องเวสต์บรอม ในขณะที่โอกาสเสมอขึ้นสามลงสอง โอกาสของทีมเยือนคาร์ดิฟก็ขึ้นสามลงสอง ก็ดูจะมีย้อนแย้งกันเพราะนั้น ไอที่เป็น อ่าเรียกว่าอะไรประชาธิปไตยเห็นพ้องต้องการสุดๆก็คือ ช่องเจ้าบ้านชนะนะช่องเวสต์บรอมวิชชนะ แฮนดิแคปเป็นราคา เวสต์บรอมวิชต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก ซึ่งในราคาครึ่งควบลูกนี้ เอ่อบ้านเราก็น่าจะเป็นครึ่งลูกขาวนะ เพราะเรทมันจ่ายตามอยู่แค่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดศูนย์ เลยอะ กับตามกว่านั้นเลยคือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะ เจ้าสี่ต่อหนึ่งมั่นใจว่า เวสต์บรอมวิชจะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ในขณะเดียวกัน ช่องบอลรองคาร์ดิฟ ก็เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ไม่เชื่อใจคาร์ดิฟ ไม่เชื่อใจว่าคาร์ดิฟ จะกินแฮนดิแคปนี้ได้ หรือชนะแฮนดิแคปนี้ได้ เพราะฉะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ ก็ยังคงเลือกข้างอยู่กับเจ้าบ้าน นะจริงๆแล้วเลือกแค่พูลชนะเนี่ย บอลชนะมันก็ต้องมีอยู่แล้วหนึ่งลูกนะ ราคาครึ่งคุ้มลูกนี่ ก็ไม่น่าจะซีเรียส ซึ่งพอมาดูแล้วมันก็ ยืนอยู่กับเวสต์บรอมวิชเหมือนกันนั่นแหละ นะพูลแฮนดิแคปจากทั้งห้ารายเลือกอยู่กับเจ้าบ้าน บวกกับ ข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ นะที่ดูดูแล้วเวสต์บรอมวิชก็ยังน่าเชื่อถือมากกว่า นะเพราะว่าคาร์ดิฟระยะหลังนี้ เอ่อชนะหนึ่งแพ้สี่อ่ะ คงครบด้วยยากนะ เพราะนั้นก็ต้องครบเวสต์บรอมวิชไว้ก่อนลงเล่นในบ้านด้วย นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าต้องรักษาอันดับที่ห้าเอาไว้ให้มั่น นะเป็นจุดสำคัญในการไปเพย์ออฟ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ บอลโอเคจึงตัดสินใจเลือกวางใส่ต่อเวสต์บรอมวิช เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาว นะมั่นใจว่าจะชนะคาร์ดิฟแน่ๆ ไปลุ้นเม็ดสองของแถมเพิ่งกินเต็มเลยนะนี่เรียกว่านี่เอาจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะครับว่าลุ้นเม็ดสองของแถมเพิ่งกินเต็มเลย จัดเวสต์บรอมวิชครับไปเป็นทีเด็ดตัวมั่นใจสุดเน้นสุด ตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่ต่อเวสต์บรอมวิชนี่คือตัวแรกในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะ ก็ จัดไป สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง เอ่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง และก็ อี พี สี่ ก็ฝากรบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยนะครับอย่ามัวแต่ไปสนใจแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เดอะแชมเปี้ยนชิพ บอลโอเคก็มีมาฝากนะ มีตัวที่บอลโอเคจะนำไปลงทุนนี่แหละนี่คือตัวแรกเวสต์บรอมวิชนะครับส่วนตัวที่สองอยู่ใน อี พี สี่ ไปตามดูกันเลย